ไฮสวัสดีครับผมอยู่กับผม My Music Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาซูม กันอีกแล้วนะครับ CID เลยนะครับ ID เดียวมันโอกาสออกยากนะ ผมก็เลยมาซูม CID เลย ตั๋วก็มีประมาณเท่านี้แหละ ผมก็จะซูมเท่าที่มีนะ เดี๋ยวรอแจกอีก กลางเดือนแล้วกัน ผมก็จะมาซูมอีกนะ ขอเอเลนหน่อย เอเลนนี่ไงมาตัวหนึ่งครับ นี้หมดแล้วนะนี่ รีไว โอ้เกลือ คำสุดท้ายครับ โอเค นี้เราได้ มา1 ID นะ1 ID ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ โอเค ออกเลย ยังไงได้เอเลนมา ใส่ชิคไปด้วย ตัวหล่อเท่นะ มา บันทึกเลย โอเคครับไปดูรหัสต่อไปเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่อีก ID แล้วนะครับ CID เราไปซูมกันต่อเลย ผู้เทพนะครับ ไป หาเอเลนเท่านั้น เฮ้ย ลืมอีกละ ลืมเพิ่มเสียงนะ ขอปิดแป๊บนึงโอเคเราซูมต่อเลย เฮ้ย มาครับ โหไม่มาเลย อีก2 ครั้งครับ โอ้ โอ้เกลือนะ เกลือเกลือ ผมขอใส่ซิกแป๊บนึง โอเคครับเราไปดูรหัสต่อไปเลยครับโอเคครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ ID ถัดไปแล้วนะครับไปซูมกันต่อเลย ไป ผู้เทพนะ มาครับ5ตัวแรก เฮ้ยเอเลนมาเลยนะสวย ขอรีไวล์ได้ไหม รีไวล์ด้านล่างนะครับ ไปรีไวล์ด้านบน ตัวสุดท้ายแล้ว โอเคครับ โอ้แต่ไม่ได้คู่เทพเลยนะมันไปอยู่ อีก ID หนึ่งครับ เดี๋ยวเรา ขอเวลาจัดแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้ผมน่าจะได้ละ บันทึกเลย สรุปได้เอเลนมานะครับแล้วก็รีวาย นั้นก็เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
You burst in a fire, burst, a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the